ขอโทษนะครับก่อน เอาขอโทษนะครับ
หาทอปอนะ
เอาขอโทษนะครับ
ขอโทษนะคะ แต่มือหอปับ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 แต่มือหอปับ ปับปับปับโดนนี้เจือบรับ รับรับรับไม่รู้กันเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตัวไปจะนอน
น้องเต้นยังไงอ่ะ
จริง
อ่ะสอนน้องเต้นดิ
โอเค ขอด้วยนะคะ แต่มึงฮาปั๊บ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 แต่มึงฮาปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บโจนีเกียบรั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 บไม่ยืยังไง
ขอโทษนะครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้จะมา
อย่าลืมกดไลค์ให้หอมด้วยนะคะ
หา โถตะให้
สับตะไคร้
อันเดียวนะไม่ได้
ยายจุ๊บก่อน
กินเอาใหม่นะ
โอเคค่ะ
กินเอาใหม่กินเอาใหม่ เอาใหม่ไหม
เอาเหรอ
อืม